ครับมาเบิ่งเด้อครับ อัน ที่นั่งเล่น เหมาะสำหรับ ที่ตั้งไว้ในบ้านนะครับ ตามบริเวณหน้าบ้านเหมาะ แก่การนั่งเล่นพักผ่อน หย่อนใจไม่ต้อง ไปไกลนะครับมีลูกมีหลาน เราอยู่ในบ้าน ถ้ามีคนแก่คนเฒ่าเอาหลานแล้วก็เอาตัวนี้ ให้ลูกหลานเรา ได้ นั่งเล่นเป็นม้าโยกนะเป็นม้าโยกชิงช้า ก็มีชุดโต๊ะนั่งเล่นด้วยนะเก้าอี้ไม้ไม่ใช่เก้าอี้นะ เป็นดุ้นไม้นะไม้สดนะครับ ราคาก็ ทักถามกันเอานะครับ ดูดีมากนะครับก็ทำได้เนียบจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะส่งเบอร์โทรให้นะครับ ส่งเบอร์โทรไว้ตามข้างหลัง ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมานะครับคอมเมนต์มา โต๊ะม้าโยก
โต๊ะม้าโยกนะครับ ราคาข้อพอดีพอดีนะราคาพองาม ไม่สูงเท่าไหร่นักนะครับ ทักมานะครับ คอมเมนต์มา ข้างล่างนี้นะครับ ดูนี่ครับ ไม้แข็งสวยมากนะครับทนทาน ทาสีหลายชั้นนะครับ ท่านใดสนใจ ที่จะเอาไปประดับใน บริเวณสวนบริเวณบ้านหน้าบ้านขอเชิญนะครับทักมานะครับ